ครับ สวัสดีครับ ก็ สวัสดีพี่น้องนะครับสู่ทุกคนนะครับมื้อนี้ก็ได้เวลาไปทำงานครับ เป็น ชุดยูนิฟอร์มในการทำงานนะครับ กับมื้อนี้ฝนตกนะครับ คืนนี้ก็นอนดึกเติบอยู่นะครับ จะ พาพี่พาน้องไปเฮ็ดงานครับบัดนี้ ก็ ทำงานไปนำนะครับ ทำงานไปนำทำ ช่อง YouTube น้อยไปนำนะครับ เรื่อง ให้ YouTube เนี่ยเป็น story นะครับ เป็นเรื่องเล่านะครับ ไว้เบิ่งย้อนหลังนะครับ มื้อนี้ก็ฝนตกครับ บรรยากาศฝนตกนะครับ จะพาพี่พาน้องมาเบิ่งครับผมมื้อนี้ว่า บ่าวคำมีเฮ็ดงานอยู่ไสเนาะครับเนาะกลับไปเบิ่งครับมื้อนี้ครับ ก็เฮาสิไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เป็นลักษณะ ฝนนะครับ พายุเข้านะครับเนาะมรสุม ก็ใช้เวลาการเดินทางประมาณ10 18 นาทีนะครับ ส่วนจะฮอดหม่องทำงานเนาะ แล้วก็ มื้อนี้ก็ต้องเผื่อนิดนึงครับ เพราะว่า มันมีฝนตกเนาะครับเนาะครับไว้อาจสิอันตรายนะครับ สายก็ตามมันเถอะว่าแต่ มันปลอดภัยนะสถานที่ทำงาน บ่าวคำมีก็ทำงานอยู่นี่แหละครับ2-3 ปีแล้ว นะครับ ก็ พอได้ใช้ครับผม ก็บ่ได้ถือว่ามีอหย่างเนาะ ครับเลี้ยวเข้าก่อนบัดเนี่ยทึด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  ครับก็เมื่อบรรยากาศฝนตกเนาะครับเนาะภาพอาจสิบ่ชัดดีปานใด ก็ต้องขออภัยนะครับ สำหรับ ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นขายทาง ทั้งนอกครับ ทั้งในก็จะเป็นขายอุปกรณ์ ตกแต่งเกี่ยวกับบ้านนี่แหละครับ คือเลี้ยวเข้าเก็บรถเรียบร้อยครับ โอเค จักสายหยังเป็นสายหยังเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย โอเค ครับสำหรับมื้อนี้ก็มาฮอดที่ทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าค่อยไปเบิ่งบรรยากาศทางในนะครับ เดี๋ยวจะพาไปหยอกสาวโกบอลนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ผมขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ เข้ามาไลค์ให้นะครับ ผมก็ขอบคุณหลายๆครับ จังใดก็สิไปเยี่ยมยามถามข่าวกันคือเก่าล่ะครับบ่ถิ่มบ่ปากันดอกคนบ้านเฮาสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ